ที่เพื่อนๆได้เห็นข้างหลังนี้นะครับ ก็จะเป็น สะพานแม่น้ำมูลนะครับ สะพานแม่น้ำมูลที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ แล้วก็ มองไกลๆตรงกลาง ริมแม่น้ำมันก็จะเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ที่ หาปลาเป็นอาหารนะครับ ปกติแล้วในช่วงที่ ฤดูน้ำหลาก ขนาดนี้นะครับ น้ำจะต้องเยอะกว่านี้พอสมควรนะครับ ซึ่งปกติแล้วชาวบ้านเขาก็จะใช้เรือในการหาปลา แต่ว่า มาวันนี้นะครับ ชาวบ้านนี้ก็คือ สามารถ ไปดักข่ายทอดแหได้ตรงกลางแม่น้ำเลยนะครับ อีกฟากหนึ่งที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นแก่งสะพือริเวอร์ไซด์นะครับ เป็น โรงแรมอีก โรงแรมหนึ่งที่มีชื่อเสียงของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่ง ใกล้ๆกับโรงแรมแก่งสะพือริเวอร์ไซด์ก็จะเป็นแก่งสะพือนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะ เห็นได้ เพราะว่าน้ำ น้ำมันเยอะนะครับ เป็นช่วงหน้าฝน น้ำมันก็ค่อนข้างที่จะมาเยอะ เราก็ไม่สามารถที่จะเห็นแก่งสะพือได้นะครับ แก่งสะพือนี้ก็คือ จะมีลักษณะเป็นแก่งหินนะครับ เวลาฤดูแล้งเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะมาเล่นน้ำคลายร้อนกัน โขดหินก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ น้ำมันก็ ถัดจากแก่งสะพือลงไปเนี่ยน้ำ น้ำก็ไม่สามารถที่จะระบายลงไปได้ทันนะครับ แต่เดือนนี้เดือน สิงหาคม ฝนที่อุบลน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูจากที่ชาวบ้านเนี่ย แล้วก็ดูจากที่โขดหิน โขดหินนะครับ โขดหินตรง ตรงนี้นะครับ ดูจากโขดหินแล้วเนี่ย น้ำยังมีไม่มากพอนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ขายของที่ระลึก สำหรับแก่งสะพือนะครับ ก็มีขายตั้งแต่ ปลาแห้งของแห้งนะครับ กล้วยเบรกแตก เผือกทอด มันทอด แล้วก็เครื่องจักสานนะครับ แล้วก็เสื้อผ้า แล้วก็งานโอท็อปต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็ จะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้วันเสาร์ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ และไม่ใช่ช่วงเทศกาล ช่วงที่คนเยอะนี่จะเป็นช่วงลอยกระทงนะครับ แล้วก็ สงกรานต์ ซึ่งเขาจะมาเล่นน้ำแล้วก็มีกิจกรรมทางประเพณีกันตรงตรงลานแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งเขาจะใช้จัดกิจกรรม สำคัญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระบวนแห่เทียนนะครับ ก็จะ มีการเอาต้นเทียน มารวมกันที่นี่ แล้วก็เคลื่อนขบวนไปที่อุบลราชธานีนะ สงกรานต์ก็ตามแต่นะมาจัดกันที่นี่นะครับ ครับ ข้างหลังที่เห็นอย่างที่บอกนะครับ เป็น ร้านค้าร้านรวงที่ขายของนะครับ ศาลาที่เพื่อนๆได้เห็นนี้นะครับ มี พระบรมวงศานุวงศ์หลายๆพระองค์นะครับ ได้เสด็จมาประพาสที่แห่งนี้รวมทั้งเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ เมื่อท่านมาทรงงานที่ ภาคอีสานนะครับ ฉายพระรูปที่นี่ แล้วก็ ลงพระปรมาภิไธยนะครับ แล้วก็สลักไว้ที่ โขดหิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแก่งสะพือแห่งนี้นะครับ นี่ครับคือ ใน ปีที่ เสด็จพ่อรเก้าแล้วก็ สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้า มีพระราชกรณียกิจที่ภาคอีสานนะครับ แล้วก็ทรง แวะมา ที่แก่งสะพือแห่งนี้นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ก้อนหินนี้นะครับ ก็ได้ ใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของ ตราประจำโรงเรียนของอำเภอพิบูลมังสาหารด้วยนะครับ ฝั่งที่เห็นฝั่งนู้นก็อย่างโรงแรมนะครับ ทอแสงโขงเจียม รีสอร์ทนะครับ เป็นเครือเดียวกันที่โขงเจียมก็มีนะครับ ปกติแล้ว แก่งสะพือเขาก็จะเล่นน้ำกันตรงนี้ แต่ว่าฤดูน้ำหลาก ก็จะไม่มีน้ำให้พวกเขาได้เล่นนะฮะ ส่วนข้างในนะครับ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนสวนหย่อม สามารถสั่งอาหารจากร้านค้า พี่ๆป้าๆน้าอาจากตรงนี้ แล้วก็เข้าไปปูเสื่อ รับประทานได้ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อของฝากได้จากร้านค้าของ พี่น้องชาวพิบูลมังสาหารนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สินค้าโอทอปนะครับ อาหารแห้งปลาแห้ง ซึ่ง พิบูลมังสาหารนี้ถือได้ว่าเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลานะครับ ปลาน้ำจืด ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็จะมีพวก สินค้าหัตถกรรมนะครับ แล้วก็เสื้อผ้า ผ้าฝ้าย ผ้าไหมนะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อหาเพื่อเป็นของฝากนะครับ ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ มาเที่ยวที่ อุบลนะครับ หรือว่าผ่านไปผ่านมา ก็อย่าลืมแวะแก่งสะพือนะครับ นี่น่าจะเป็นหอมเจียวนะครับ แล้วก็ หอมเขาก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ ใส่หมดเลยได้ไหมอ่ะ แล้วก็กระเทียม เทียมเจียว หมูเจียว ก็ กากหมูเจียวนะครับ ให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีหมูยอด้วย แล้วก็มีตีนไก่ แล้วก็หมูเด้งนะครับ วันนี้มารู้สึกจะสาย น่าจะขายดี เหลือ เหลือได้กินแค่นี้ อันนี้น่าจะเป็น กากหมูเจียวนะครับ ผมชิมดูแล้วมันค่อนข้าง เค็มละ ก็เลยไม่ใส่เยอะ อันนี้ก็ หอมนะครับ ใครไม่พอก็เติมลงไปได้เลย แต่ผมว่าผมพอแล้ว ตอนนี้ยังกินไม่ได้เพราะว่าร้อนมากเลยครับ